สวัสดีครับ คนพลิกดวงมาแล้วครับ โดยผมไกรศร ลีลาชัยพิสิฐครับ ชมคลิปนี้จบแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ตอนนี้เชิญรับชมได้เลยครับ คนเกิดวันศุกร์มาดูกันนะครับ สัปดาห์นี้ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 7 สิงหาคม 2564 ดวงดีของคุณคือเรื่องอะไร เชิญครับ
คนเกิดวันศุกร์ดวงดีของคุณดีจริงๆด้วยค่ะได้ราชินีไม้เท้าดวงดีของคุณจะเกี่ยวข้องกับเรื่องการทำงานคุณเองจะได้รับงานดีงานที่แบบ
เยี่ยม
ได้รับงานที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จได้คุณสามารถทำงานโดยใช้ความมีเสน่ห์การเจรจาของคุณที่มีลูกล่อลูกชนนะคะทำให้งานนั้นประสบผลสำเร็จไปได้อย่างดีเยี่ยมโดยเฉพาะงานที่ต้องใช้เกี่ยวข้องกับการสื่อสารกับต่างประเทศ หรืออาจจะหมายถึงการทำงานที่ต้องมีเกี่ยวข้องกับการเดินทางคุณสามารถทำได้เป็นอย่างดีหรือแม้กระทั่งขายสินค้าที่เป็นแบบล็อตใหญ่ๆสินค้าที่เป็นคนอื่นเขาขายกันไม่ได้อะคุณจะสามารถขายได้เป็น top sales ได้เลยนะคะหรือมันอาจจะหมายถึงว่าคุณได้รับตำแหน่งได้รับการโปรโมทนะคะได้รับเงินเดือนเพิ่มขึ้นจากการทำงานที่ชาญฉลาดที่มีเสน่ห์แต่งตัวดีดูภูมิฐานของคุณเนี่ยมันจะนำมาซึ่งโชคลาภของคุณสุขภาพแข็งแรงดีเยี่ยมนะคะคนทำงานประสบผลสำเร็จสุขภาพจิตดีสุขภาพกายก็จะดีด้วยแต่งตัวให้ดีเข้าไว้พูดจาให้เพราะเข้าไว้ค่ะอาทิตย์หน้าคนเกิดวันศุกร์จะเฮงจะปังจากเรื่องพวกนี้ค่ะ
เยี่ยมเลย คนเกิดวันศุกร์นะครับ ดวงดีจากการพูดคุยเจรจาเนอะ การเข้าสังคมหรือการทำงาน
จ้ะ
เยี่ยมเลยนะครับ แต่ว่าพอเป็นเรื่องของดวงร้ายนะครับ มาดูกันนะครับ คนที่เกิดวันศุกร์นะครับ ได้ไพ่ใบนี้ ซึ่ง มันก็หมายความว่าข้อแรกเลยนะ สุขภาพอาจจะเพราะว่าทำงานเยอะเนาะ ดวงดีในสัปดาห์นี้ ต้องระวังนะครับ
ค่ะ
อาจจะทำให้การพักผ่อนไม่เพียงพอแล้วก็ทำให้สุขภาพอ่อนล้าลงได้นะครับ คนเกิดวันศุกร์นะครับ อาจจะทำให้มีปัญหาของสุขภาพทำให้อ่อนเพลียนะครับ หมดเรี่ยวหมดแรงนะ ข้อหนึ่ง บางท่านนี่อาจจะหมายถึงการเจ็บป่วยจนล้มหมอนนอนเสื่อนะฮะ งั้นสัปดาห์นี้ต้องระวังเรื่องของ การพักผ่อน นะครับ สุขภาพ ของคุณนะครับ อาจจะไม่แข็งแรงเพียงพอ งั้นต้องบริหารจัดการให้ดีนะครับ งานมันเข้ามาเยอะหรืองานมันดีกำลังดีแต่ก็ต้องรู้จักบริหารจัดการเรื่องเวลาของการพักผ่อนให้เพียงพอด้วย ไม่งั้นก็จะสร้างปัญหาได้นะครับ เมื่อกี้คุณกันบอกว่า งานกำลังเข้ามา งานกำลังดีนะครับ แต่มันอาจจะหมายถึงรายได้ที่เข้ามาเยอะก็เลยกลายเกิดรายจ่ายที่เยอะตามตัวขึ้นมาด้วยนะฮะนั้นต้องระวังเมอเติบนะฮะอย่าใช้จ่ายเกินตัวอาจจะสร้างปัญหาได้นะครับหรือมีเงินทองที่ต้องสูญเสียไป
อืม
เพราะสุขภาพหนึ่งหรือเพราะเรื่องของ มัน happy มากมันรู้สึกว่ามันมีอะไรดีๆขึ้นมาแล้วก็เลยใช้จ่ายอย่างไม่ระมัดระวังนั้นวางแผนการใช้จ่ายให้ดี นะครับ นอกจากนั้นส่วนใหญ่ๆก็คงเป็นเรื่องของ อย่าขี้เกียจนะถ้าเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับถ้าไม่ใช่เรื่องของโรคภัยไข้เจ็บที่มีปัญหาก็อาจจะหมายถึงว่าสัปดาห์นี้ถ้าคุณมัวแต่ ขี้เกียจเกินไปหรือไม่กระตือรือร้นเพียงพอนะครับอาจจะนำปัญหามาสู่คุณก็ได้นะครับอาจจะเสียโอกาสของเรื่องงานแทนที่ดวงดีของคุณกำลังจะดีก็อาจจะเสียโอกาสเหล่านั้นไปก็ได้นะครับไพ่จึงขึ้นมาเตือนเดี๋ยวมาดูกันว่าแล้วไพ่จะอวยพรอะไรคนเกิดวันศุกร์นะครับ สัปดาห์นี้โหดีมากๆนะครับไพ่ขออวยพรให้คนเกิดวันศุกร์นะครับเป็นสัปดาห์ที่มีแต่ความสำเร็จนะครับมีแต่ทำอะไรก็ขอให้ยอดเยี่ยม perfect สมบูรณ์แบบนะครับได้รับการยอมรับได้รับการชื่นชมนะครับก็ขอให้สัปดาห์นี้คนเกิดวันศุกร์ทุกคนโชคดีนะครับ